สวัสดีครับท่านพี่น้องชาวไทยแล้วก็แฟนคลับแฟนเพจของผมนะครับ ที่เคยชมภาพยนตร์ แล้วก็เคยชมดนตรี แล้วก็พี่น้อง พวกเรานะครับ หลายๆท่านที่ชมอยู่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทยเรานะครับคือวันปีใหม่ วันสงกรานต์นะครับ ก็รดน้ำดำหัวผู้บุพการีพ่อแม่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณนะครับ ก็แต่ปีนี้มันก็มี เหตุบางประการคือมี เชื้อโควิดเข้ามา ก็ทางรัฐบาลก็เลยไม่ให้เล่นน้ำอะไรก็เลยผมขอถือโอกาสนี้อวยพรนะครับ ให้กับท่านผู้ชม ทุกท่านพี่น้องเรานะครับทุกท่าน ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมพรดังใจปรารถนา พระสยามเทวาธิราชจงปกปักคุ้มครอง แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้คือ ท่านไปทำบุญนอกบ้านไปทำบุญที่ไหนทุกที่ สาธุสาธุสาธุอานิสงส์จงเกิดแต่ทุกท่านนะครับ แต่อย่าลืม พระอรหันต์ที่บ้านสององค์ หรือว่าเหลือองค์เดียวก็ดี ต้องดูแลนะครับคือพ่อแม่เรา ท่านหิวไหม ท่านป่วยไหม ท่านหนาวไหม อายุ 70 80 90 กันแล้วเราต้องดูแลในฐานะเราเกิดมาจากพ่อแม่เรา วงตระกูลสายเลือดเป็นคนไทย และทุกศาสนาเราก็สอนให้คนเป็นคนดีเพราะฉะนั้นแล้วผมวันนี้ผมจะไป กราบไหว้พ่อแม่ แต่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ผิดระเบียบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็สรุปแล้วก็ขอปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ช่วงนี้อยู่ในช่วง โรคโค วิดนะครับ 19 ก็ขอให้ หมดไป โดยเร็ว แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ รอรับการเยียวยาจากรัฐบาลของท่านประยุทธ์ขอให้ได้กันทั่วหน้าทุกคนนะครับจะได้มาจับจ่ายใช้สอยกัน ผมเห็นใจและสงสารทุกท่านพี่น้องทุกท่าน ที่เป็นรากหญ้า ก่อนอื่นต้องเอาเรื่องปากเรื่องท้องลูกหลานที่อยู่ที่กินมาก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องถ้าเราไม่มีกำลังเราก็เดินหน้าไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ ไหนจะไปหาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนจิปาถะนะครับเอาละสรุปแล้ววันนี้เป็นวันดีครับวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญโดยเฉพาะอาชีพผมเป็นศิลปินบันเทิงก็ขอให้กำลังใจกับ บรรดา ครูเพลง ผู้กำกับการแสดงเจ้าของรายการศิลปินทุกแขนงครับไม่ว่าลิเกเรือเมตำรวจอะไรเนี่ยขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ